สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฝึกอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเปียนูนกันนะคะ เปียนูนในที่นี้ก็คือเปียล่างนั่นเองค่ะ เราก็จะจับผมไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เก็บ ของด้านซ้าย แล้วก็เก็บผมของด้านขวานะคะ อุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมี หวีโต้นะคะ หวีโต้ใช้สำหรับสางผมนะคะ เวลาผมเริ่มทำใหม่ๆเราก็ต้องใช้หวีโต้นะคะโดยการสางนะคะ แล้วก็ การแบ่งนะคะ ต่อไปก็คือหวีหางเรียบนะคะ หวีหางเรียบแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับ ตักผมเวลา เรา ทำเปียนูนนะคะเปียนูนหรือเปียล่างนะคะ ถ้าผมไม่เรียบอีกนะคะถ้าหวีไปแล้วไม่เรียบขวดฉีดน้ำค่ะที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ ลักษณะของเปียนูนก็มีแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ 1/2 3/1 อันนั้นคือเปียมาตรฐาน หรือเปีย3นะคะ อันนี้เป็นเปียนูนนะคะ โดยยกเส้น2นะคะ แล้วก็เก็บข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนฝึกอาชีพค่ะ วันนี้ก็มาสอน ทำเปียนูน ก่อนที่จะมาเป็นเปียนูนเราก็จะต้องมารู้จักเส้นเปียกันก่อนนะคะอันนี้เส้น1ค่ะเส้น1อยู่มือซ้าย เส้น2อยู่ตรงกลางเส้น3คือสีเขียวนี่นะคะเส้น1คือ สี เขียวเข้มนะคะ เส้น3ก็คือ เขียวใบตองหรือเขียวนีออนนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเขาทำกันยังไงนะคะเปียนูน เปียนูนนี่เราสามารถถักให้เด็กๆไปโรงเรียนได้นะคะเริ่มด้วยนะคะ ผมเป็น3เส้นนะคะ ยกเส้น2ขึ้นค่ะ เส้น1สอดใต้เส้น2แบบนี้นะคะ เส้น3สอดใต้เส้น1ค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เส้น2ก็มาอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ ทบเลยค่ะ ซ้ายขวา เอาใหม่สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจ อันนี้เป็นเส้นที่3นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับผู้เรียนค่ะ เส้น2นะคะ เส้น1นะคะ ยกเส้น2ขึ้นก่อนค่ะ แล้วเอาเส้น1สอดใต้ เส้น3สอดใต้เส้น1นะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว นะคะเริ่มทำเลยนะคะเริ่มทำเลย2ยกขึ้นก่อน1สอดใต้3สอดใต้เส้น1นะคะสลับกันไปอย่างนี้ค่ะ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆอันนี้จะเป็นเปียบนนะคะแต่เราจะทำเปียล่างนะคะ จะทำเปียล่างคือเปียนูนนะคะ ยกเส้น2ขึ้น1สอดใต้3สอดใต้เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ สอดใต้ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พอเข้าใจไหม สอดใต้ ทับไปข้างใต้หมดเลย นะคะ จับซ้ายจับขวาจับซ้ายจับขวา อันนี้ลักษณะเปียเส้น2อยู่บนนะคะแล้วก็สลับซ้ายขวา นะคะ เริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่บางทีดูแล้วก็ไม่เข้าใจ คุณก็สามารถทำให้ดูใหม่ๆได้หลายๆรอบนะคะ การทำเปียนูน การหยิบมันจะยากกว่าเปีย3มาตรฐานนะคะ ดูนะคะ เส้น2นะคะเส้น2 2อยู่บน นะคะ2อยู่บนหยิบมาบนก่อนเลย1อยู่ล่างนะคะ แล้วเส้น3สอดใต้เส้น1นะคะ ทำแบบนี้ค่ะแล้วก็เส้น1นะคะทับนะคะ เห็นไหมคะทับแบบนี้แล้วเส้น3ทับ ต่อจากนั้นเราไม่นับแล้วค่ะ ซ้ายนะคะหยิบผมข้างซ้ายแล้วก็หยิบผมข้างขวา แล้วก็หยิบผมข้างซ้ายเห็นไหมคะมันจะทับแบบนี้เลย หยิบผมข้างซ้ายแล้วก็หยิบผมข้างขวา หยิบผมข้างซ้ายมาทับแล้วก็หยิบผมข้างขวา ทำเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกเปียนูนนะคะ เพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าเส้นบนเนี่ยค่ะ เส้นบนเนี่ยค่ะ เส้นบนตรงนี้ค่ะมันจะอยู่บนเส้นสองมันจะอยู่บน อ๋ออาจจะมองไม่เห็นก็ได้เนาะ ว่าเส้นสอง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ให้ดูเส้นสองอาจจะดูไม่เห็น ใหม่นะคะใหม่นะคะ สองอยู่บน หนึ่งสอดใต้สองสามสอดใต้หนึ่งนะคะ เวลาไม่เห็นนะคอมเมนต์มาด้วยครูก็ ไม่ทันได้มองไงว่า กล้องมันมองเห็นไหมพอครูหันไปอีกทีอ้าว ผู้เรียนมองไม่เห็นแต่ผู้เรียนก็ไม่กด มาให้ครูแล้วครูจะทราบไหมล่ะคะ อ่ะดูค่ะดูค่ะ มีผมสามเส้นใช่ไหมคะดึงเส้นกลางขึ้นมาเลยคือเส้นสอง เอาเส้นหนึ่งสอดใต้สอดใต้เส้นสองแบบนี้ นะคะแล้วก็เอาเส้นสามสอดใต้เส้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ บนเลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ โอเคไหมอ่ะ พอจะรู้คร่าวๆแล้วเนาะ เดี๋ยวครูทำให้ดูใหม่หลายๆรอบ เพราะว่าบางทีอ่ะครูเข้าใจคนที่เรียนใหม่อ่ะเนาะ มันจะไม่ค่อยไอ้นี่ไงคะ เหมือนกับว่ามือใหม่อะนะคะมือใหม่หนึ่งเอายกเส้นสองขึ้นเอาเส้นหนึ่งสอดใต้เอาเส้นสามสอดใต้เส้นหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ แบบนี้ ยกเส้นหนึ่งก่อนเลยยกเส้นสองก่อนเลยเอาเส้นหนึ่งสอดใต้เส้นสองนะคะแล้วก็เอาเส้นสามเห็นไหมสอดใต้เส้นหนึ่ง แล้วก็เอาเส้นสองลงมา เส้นสองลงมาปุ๊บเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งสอดใต้ ทีนี้ก็สลับกันไปเลยเห็นไหมคะ ว่าเส้นสองมันจะอยู่บนเนี่ยค่ะเส้นสองมันจะอยู่บนเส้นสอง เห็นเส้นสองไหมคะเห็นเส้นสองไหมคะ เส้นสองไหมคะเนี่ยค่ะ วาย เอาละไฟมาแล้ว ใหม่เลยนะคะ ประมาณว่าใหม่หลายรอบนะคะ เพราะว่าไฟเพิ่งมา เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งหนึ่งอยู่นี่นะคะ สอง นะคะยกเส้นสองขึ้นเอาเส้นหนึ่งสอดใต้แล้วเอาเส้นสามสอดใต้เส้นหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาเส้น สองมุดเข้าไปก่อนเลย นะคะเส้นหนึ่งมุดตามเห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะแบบนี้ ทีนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะคะครูจะเริ่มไปทำหัวหุ่นตุ๊กตาให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะยากตอนที่ว่าเราจะต้องงัดแล้วก็ต้องเก็บนะคะ ตอนนี้ยังดูว่า มันไม่น่ายากนะคะ คือการเปียเนี่ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ จากเราเป็นมาตรฐานแล้วเราก็ต้องเพิ่มนะคะ ที่ตามหลักสูตรก็มีสอนอยู่5แบบ นะคะ แต่ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือผู้เรียนอยากเรียนทรงไหนก็ครูก็จัดให้นะคะหลังจากที่เราเปียพื้นฐานเป็นแล้วนะคะ บางคนเรียนก็สับสนนะคะ เพราะว่า เยอะเกินไงคะเยอะเกินแต่เยอะเกินดีนะคะ เพราะเราสามารถเปียได้หลายๆอย่างเปียนักมวยเปียอะไรเนี่ยค่ะสามารถเอาเปียนูเนี่ยค่ะไปใช้ได้ โอเคนะคะ เป็นอันเข้าใจนะคะ ทีนี้เราก็มาเรียนหัวหุ่น ตุ๊กตากันหลังจากเรารับชมอันนี้เข้าใจแล้วนะคะ นี่นะคะ เริ่มสางผมเลยค่ะ โอเคนะคะ เริ่มแบ่งผมเป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ สองนิ้วค่ะสองนิ้ว แบ่งผมค่ะ เห็นไหมคะแบ่งผมให้ได้สามส่วน ยกเส้นสองขึ้นนะคะ ยกเส้นสองขึ้น เอาเส้นหนึ่งสอดใต้นะคะที่เส้นหนึ่ง เส้นสามสอดใต้เส้นหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ เก็บค่ะเก็บผมด้านข้าง อาวุธต้องใช้ตลอดนะคะ นะคะเก็บผมด้านข้าง กี้เก็บข้างซ้ายนะคะตอนนี้เก็บข้างขวาเวลาเก็บเห็นไหมคะนิ้วชี้ นิ้วนางนิ้วกลางออกมาพร้อม นิ้วกลางออกมาพร้อมหางหวีเลยนะคะ กำยาวค่ะกำยาว วิธีกำยาวนะคะ กำ แล้วก็นิ้วโป้งงัดเลยค่ะ นิ้วโป้งงัดนะคะแล้วก็ ชี้กับโป้งรับไว้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เวลาตักเห็นไหมคะ หางหวีนำแล้วก็นิ้วกลางตามเลยนะคะรวบผมมาใส่ นิ้วโป้งนิ้วชี้ข้างขวา นะคะ ดูนะคะจับยาวเห็นไหมคะเนี่ยจับยาว นิ้วโป้งซ้ายงัด แล้วก็ตักค่ะ ตักนิ้วกลางตามเลยค่ะเห็นไหมนิ้วโป้งนิ้วชี้ ข้างซ้ายรับไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะจับยาวจับเต็มนะคะ นิ้วโป้งข้างขวางัด แล้วก็จับผมด้านข้าง นะคะตามเห็นไหมคะนิ้วกลางเราจะตามหางหวีเลยนิ้วโป้งนิ้วชี้ข้างขวาก็รับไว้ ไม่ยากเนาะ จับยาวเนี่ยค่ะเนี่ยคือการจับยาว นิ้วโป้งข้างซ้ายก็งัด แล้วก็นิ้วโป้งก็บีบ บีบไว้ด้วยเห็นไหมคะ บีบผมไว้ด้วยก็ดึงมา ทีนี้ก็เก็บผมข้าง ขวามาให้นิ้วโป้งข้างซ้ายบีบ หลังจากนั้นจับยาวไอ้เส้นที่อยู่บนนิ้วโป้งอะค่ะจับยาว จับยาวนะ เห็นไหมกำหมดเลยนิ้วโป้งข้างนี้ข้างขวาเตรียมงัด นะคะแล้วก็นิ้วชี้ก็บีบไปเลย เส้นที่มันอยู่ล่าง ยากไหม ไม่ยากเนาะ ค่อยๆทำไปค่ะ ตักเหมือนเดิมเห็นไหมคะนิ้ว คีบออกมาเลย ตามหวีออกมาเลยค่ะ โอเคไหมคะกำยาวเห็นไหมคะกำยาว นิ้วโป้งนิ้วโป้งเตรียมงัด งัดเสร็จแล้วบีบเส้นนี้ไปเลยเส้นที่เรากำยาวข้างนี้ค่ะ แล้วก็ตัก โอเคไหมได้เนาะ ถ้าไม่ได้ก็ไปเปิด YouTube ดูหลายๆรอบนะคะ เห็นไหมกำยาวพร้อมหวีเลย งัด ไม่ยากหรอกเรียนแล้วเนาะ ไม่มีอะไรยากนะคะ แต่ในกรณีนี้ครูจะสอนเพิ่มอีกนะดูนะเอาจับ แบบนี้นะ จับเต็มนะ นิ้วโป้งงัดนะคะ นิ้วโป้งข้างซ้ายบีบไปด้วย นับไป1 2 3 4 5พออันที่5ปุ๊บ ดึงอันที่4ก่อนข้างนี้นะคะ ดึงอันที่4นะคะ แบบนี้เลยอ่ะ ดึงอันที่3ดึงอันที่2ดึง แล้วก็มาดึงอันที่1เป็นไงคะ สวยไหมคะ สวยเสร็จแล้วเก็บต่อ ทำไมให้ดึงอันที่5คะทราบไหม ผมมันจะไม่เคลื่อนค่ะ แต่ถ้าเราดึงอันที่3มันจะเคลื่อนเลยตอนนี้ก็เก็บอีก นะคะ เก็บกำยาวแล้วก็นิ้วโป้งนิ้วชี้เก็บข้างนี้นิ้วโป้งข้างขวางัด แล้วก็มาดึงข้างนี้ว่าเราจะไม่ดึงจากอันบนนะคะเราจะดึงต้องดึงจากอันที่5 1 2 3 4 5และข้างนี้เป็นข้างนี้ดึง4นะคะข้างนู้นดึง5ข้างนี้ดึง4ดึงค่ะดึงขึ้นไปแบบนี้ ดึงขึ้นไป เป็นไงคะเปียเรา สวยงามไหม เนี่ยจะได้เปียนูนแบบนี้ค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ เก็บอีก เห็นไหมคะนิ้วกลางดึงออกมาเลย เห็นไหมคะตามหวีออกมาเลย เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน ถ้าทำแล้วไม่ดึงก็ได้นะคะ แต่คุณก็เริ่มสอนเป็นแบบแฟชั่นจะได้ไม่เป็นแบบรีบๆอะค่ะคือเปียเป็นรีบๆอะค่ะ นะคะอ่ะสลับไปอีก ทำไปสัก3ทบแล้วค่อยดึงนะคะ หลังจากที่ข้างขวาเราดึง5ชั้นแล้วนะคะ ข้างซ้ายเราดึง4ชั้นนะคะแล้วทำไปอีก3ทบแล้วค่อยดึงนะคะคือทบซ้ายทบขวานะคะ แล้วทำก็ห้ามยกมือนะคะถ้ายกมือเมื่อไหร่เส้นผมก็จะพองเมื่อนั้นเส้นมือเราจะต้องติดกับ ศีรษะลูกค้าไว้เลยนะคะ งัดเห็นไหมคะ จะไม่ดิ้นหลุดเลยนะคะข้างนู้น3แล้วนะคะ ข้างนี้ยัง2อยู่ครูก็ดึงอีกนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ในกรณีที่เราจะไม่ดึงก็ได้นะคะ แต่มันก็จะไม่เป็นแฟชั่นเหมือนสมัยนี้ที่เขานิยมกันนะคะ เราก็เริ่มดึงแต่เราจะไม่ดึงอันบนนะคะเราจะต้องดึงจากอันล่างขึ้นไป แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ พอดึงข้างนู้นเสร็จนะคะพอดึงข้างขวาเสร็จเราก็เก็บผมมาด้วยเลย เก็บผมมาขวาเสร็จนะคะจับยาวค่ะมือข้างขวาเราจับยาวเห็นไหมคะจับยาวพร้อมหวีแล้วไม่ยกมือแล้วทำการดึงข้างนี้ก่อนนะคะ ดึงล่างขึ้นไปหาบนค่ะให้ได้3ชั้นเช่นกัน แบบนี้นะคะ แล้วเก็บผมด้านข้าง เราจะไม่ยกผมขึ้นเลยนะคะ เราจะต้องดึงลงนะคะดึงลง ดึงลงเสมอนะคะมือคอยลูบ นะ คอยลูบแล้วก็นิ้วโป้งงัดเลยค่ะ งัดแล้วเราก็ตักด้านข้างมาใส่ แบบนี้นะคะ ดูค่ะ มือขวากำ แล้วงัด ค่ะ เริ่มไงคะเริ่มหนาขึ้นใช่ไหมคะผมเริ่มหนาขึ้น แต่ต้องดึงลงนะคะไม่ดึงขึ้นเด็ดขาด งัดค่ะจับงัด กี่ครั้งคะ กี่ครั้งเราถึง จะดึงเส้นเปียให้ใหญ่ขึ้นคะ3 ครั้งนะคะประมาณ3 ครั้ง3 ครั้งนี่ให้นับข้างซ้ายนะคะ1 2เหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ยกมือขึ้นนะคะ ได้แล้วนะคะจับเลย1 2แล้วก็3นะคะ เปียก็จะใหญ่ขึ้นแต่ให้ดึงจากล่างขึ้นบนนะคะไม่ให้ดึงจากบนลงล่างนะคะแล้วก็เก็บผมค่ะ ทีนี้หวีเกะกะเราก็เอาวางได้แล้วทีนี้ก็งัดนะคะ ข้างนี้บ้างค่ะ ไงคะเปียเราใหญ่ดีไหมคะ จากที่สมัยก่อนเขาจะเล็กๆนะคะ มันเปียแบบไม่ได้ดึงอะค่ะแต่ครูก็สอน เพิ่มให้ด้วยการวิธีดึงนะคะดึงยังไงนะคะ เห็นไหมคะผมเป็นรูปตัวอะไรคะเป็นรูปตัว V เพราะเราตักเป็น V เวลาตักผมด้านข้างเราก็ตักเป็น V เช่นกันนะคะ กำเต็มค่ะกำเต็มกำยาว ดึงลงนะคะ งัดค่ะเห็นไหมคะเก็บแล้วก็งัดเลย เก็บแล้วเราก็งัดเลยค่ะ นะคะพอเก็บผมแล้ว ด้านข้างแล้วก็งัดเลยค่ะนะคะ กลางก็แบ่งครึ่งค่ะ คือแบ่งครึ่งของผมที่เหลือให้เท่าๆกันนะคะ เวลาทำก็จะได้สวย ดูนะคะ ถ้าเขาใหญ่อยู่แล้วไม่ต้องนะคะไม่ต้องดึง นะคะ แล้วก็สลับซ้ายขวาซ้ายขวาจนจบเลย มาดูการแต่งนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็สามารถดึงทั้งสองข้างได้เลย คือการฉีกทั้งสองข้างได้เลย สวยไหมคะ ทีนี้เปียข้างบนก็ประมาณว่าจะใหญ่เท่าข้างล่าง ทีนี้เราก็มาหวีผมเก็บผมด้านข้างนะคะ ทำยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ อันไหนเขายังไม่สวยเราก็ดึงแต่งให้เท่ากัน นะคะ เป็นไงบ้าง เปียสามนูนครูสวยไหมคะ สวยก็กดหัวใจมาเลยนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้ติดตามกันใหม่ว่าครูจะสอนอะไรนะคะ อันนี้เป็นเปียนูนมาตรฐานนะคะ อันไหนยังไม่สวยแล้วก็ดึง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  โอเคนะคะ วันนี้เราจบเปียนูนแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ติดตามค่ะ ประมาณ 11 โมง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ